นี่ได้เกือบเต็มหลัวแล้วเห็นไหมยุ พรุ่งนี้ไปใหม่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเก็บใบ ก้ามปูกันนะคะ เพราะว่าจากที่มองเห็นเนี่ยใบก้ามปูเขา มันแห้งอ่ะ ท่าทางมันจะร่วงลงมาเยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะไป เก็บกันเลยค่ะนู่นเราต้องเดินออกถนนนู้นไปเลยนะคะ มันจะอยู่ฝั่งถนน ฝั่งนู้นเป็นถนนซอยนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะมันเหลืองๆนู่น ดูเจ้าเหมียวก็ตามอีกแล้วเดี๋ยวรถชน นู่นเราก็จะเดินข้ามไปฝั่งนู้นเลยนะ แต่ออกมาเนี่ยมันเย็นหน่อย รู้สึกว่ารถจะเยอะ เราจะต้องข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะท่านผู้ชม ค่ะนู่น ดู เห็นไหมคะท่านผู้ชม มันจะแบบว่าใบมันร่วงหมดแล้วอะ ใบก็จะอยู่โคนต้นเลยเราเห็นมันแห้งๆมันก็อยู่เนี่ยแหละตรงข้ามบ้านเรานี่แหละ เราก็จะมาเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนมีเปล่าน่าจะมีอยู่นะเพราะใบมันร่วงหมดละ เป็นต้น ใบก้ามปู เดี๋ยวให้รถไปก่อน รถเยอะมาก ไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นถนนซอย นี่ท่านผู้ชมเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะมากรอบๆไปกัน เราก็จะถกหญ้าออกก่อน ต้นก้ามปูเนี่ยหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า จามจุรีนะคะ แล้วก็ฉำฉาเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่ใบของเขาเนี่ยจะมีไนโตรเจนสูง ซึ่งมันมีประโยชน์กับต้นพืชมากถ้าเราเอามาหมัก มีบางคนถามว่า ใบไม้อื่นๆใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมต้องเอาแต่ใบจามจุรีหรือว่าใบ ก้ามปู ก็มีประโยชน์ต่างกัน แต่ถ้าเป็นใบก้ามปูหรือใบจามจุรีเนี่ยจะทำให้มีไนโตรเจนสูง เขาจึงนิยมใบก้ามปูกันนะคะ จากที่เราเคยซื้อดินก้ามปูมานะ จะใบก้ามปูจะมีส่วนผสมเนี่ยน้อยมาก แล้วก็จะเป็นใบก้ามปูที่ไม่ได้หมักนะคะ ถ้าจะให้ได้ผลดีเราก็จะต้องเอาไปหมักก่อน ซึ่งการหมักปุ๋ย ใบก้ามปูเนี้ยป้าอ้อยก็เคยทำคลิปไว้นานและปี2ปีได้แล้วค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะทำการหมักให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ขอมาเก็บก่อน เพราะว่ามันร่วงใบมันร่วงมาเยอะ กลัวว่านานไปเนี่ยมันจะทับถมอยู่ตรงนี้นะคะ ใบเขากำลังแห้งดีมากๆเลย เพราะว่าช่วงนี้แดดจะแรง เป็นช่วงหน้าหนาว ใบก้ามปูนี่ก็จะเป็นแบบผัดใบอะค่ะ ใบร่วงหมดทั้งต้นเลย ทั้งฝักทั้งใบร่วงหมดเลย เราก็มาเก็บ ไป ลองขยี้ดูนะคะ ใบเขาจะกรอบมากเลยอะ แบบแห้งมาก เราก็ไม่ต้องไปทำการตากแล้วนะคะ เพราะว่ามันตากอยู่ตรงนี้ได้แล้ว นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ใบก้ามปูต้นนี้ก็ไม่มีเจ้าของแล้วนะคะ มันขึ้นเอง มันติดอยู่ตรงที่ของ สาธารณะ ก็คือมันติดอยู่ในที่หลวงอะ ใกล้ๆกับถนน นี่ก็ป้าอ้อยไปเก็บใบคล้ายๆดอกผักบุ้งสวยมากเลยค่ะ ชอบต้นไม้ก็เก็บไปทั่วเหมือนกัน ก็ยังขูดเอายังไม่พอนะคะ จริงๆถ้าได้ไม้กวาดแข็งมานะจะดีมากเลย เผอิญก็ไม่ได้หยิบมา ก็ได้เอาแต่ ตะกร้าขูดขูดขูด กองกองไว้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาวันเดียวเสร็จนะคะ เดี๋ยววันหลังๆเราจะมาเอา วันนี้แดดร่มลมตกตอนเย็นก็มาเอาเย็นละ แดดก็ไม่ค่อยมีละ แสงก็ไม่ค่อยดีด้วย ตรงไหล่ทางมันจะไม่มีให้รถเบียดได้อะ เวลาเดินเราก็ต้องระวังเหมือนกัน กลัวรถเฉี่ยวนะคะ เพราะว่าเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ถนนมันทะลุได้ หลายถนนไปเชื่อมต่อกันนะคะ รถเขาจะวิ่งได้เร็ว แล้วถนนทำดีแล้วรถวิ่งเร็วมากเลยค่ะ แมวบ้านป้าอ้อยก็เคยตายไปแล้วหนึ่งตัว เพราะว่าออกถนนมารถเขาขับเร็วอ่ะเขาชนแล้วตายเลยชื่อตัวถุงทองนี่ค่ะท่านผู้ชมก็ได้มาเกือบเต็มนะคะ แต่เดี๋ยวจะขูดขูดเอาอีกสักหน่อยเอาให้เต็มถังไปเลย เพราะว่าไหนๆออกมาแล้วก็จะเอาให้เต็มถังไปเลย มันยังไม่มืด ได้เต็มถังแล้วนะคะท่านผู้ชม ขนาดกดๆให้แน่นๆแล้วก็เต็มถังละ เดี๋ยวเรากลับเลย เพราะว่ารถเริ่มเยอะมากๆ ประมาณเกือบ6 โมงแล้วเนี่ย รถจะเยอะมากเลย นี่เราได้มาเราก็มาเทใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตะกร้าใหญ่ๆไว้เลยนะคะ สะสมไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาหมักพร้อมกัน นี่ค่ะ ได้ขนาดได้มาถังใหญ่ ยังไม่เต็มตะกร้าเลย ตะกร้านี้ก็เป็นตะกร้าที่เคยขนใบไม้ใบไร่เนี่ยนะคะ เราก็ใส่ไว้ก่อน ได้แค่ครึ่งตะกร้าเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆค่อยไปใหม่ ใบเขากรอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาตากแดดมานานมันก็แห้ง สามารถเอาไปทำ หมักได้ใช้งานได้เร็วแน่นอน คลิปนี้ก็เป็นการเก็บใบก้ามปูข้างๆถนน เพื่อจะเอามาทำดินหมักใบก้ามปูนะคะ หรือว่าถ้าเรามีดินอยู่แล้วเราก็เอามา ใบก้ามปูเนี่ยมาป่นได้ค่ะ นี่หลานน้อยก็มาช่วยด้วย วายุ ตอนเด็กๆเนี่ยปลูกฝังการทำเกษตรไว้ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วจะนำคลิปการหมักดินใบก้ามปูมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปสวัสดีค่ะ